ได้รับเกียรติจากท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครครับท่านพลตำรวจตรีประสพโชค พร้อมมูลนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งของท่านก็คือประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการปฏิบัติให้กรุงเทพนั้นเป็น Smart City ท่านพลตำรวจตรีประสพโชค พร้อมมูลซึ่งตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านนะฮะที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ
พอมาเราพูดถึงเรื่องของโควิดเนี่ย
ครับ
หลายหน่วยงานหลายองค์กร
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็เราก็พูดไปเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเยียวยาต่างๆและแน่นอนเองในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองหลวงด้วย
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ท่านเองในฐานะที่เป็นสก
ครับ
กรุงเทพมหานครนั้น
ครับ
มีบทบาทอย่างมากเลยนะฮะเราเรามี ยุทธศาสตร์หรือมีแนวทางการบูรณาการการลงถึงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ <coughs> ที่ผ่านมานี่เราทางกรุงเทพมหานครเนี่ยโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและท่านรองผู้ว่าเนี่ยก็ได้ มีเรามีศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดนะครับของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ซึ่งก็ล้อมาจากทางสบคของรัฐบาลนะครับ <laughs> แล้วขณะเดียวกันเราก็จะมี สำนักอนามัย
ครับ
ซึ่งเรามีศูนย์อนามัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยหกสิบแปดศูนย์
อ๋อฮะฮะ
นะขณะเดียวกันเราก็มีโรงพยาบาลในสังกัดของกรุงเทพมหานครนะฮะสิบเอ็ดแห่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีหมอมีแพทย์พยาบาลอาสาสมัครมาช่วยด้วย นอกนั้นในระดับพื้นที่ห้าสิบเขตนะครับ เราก็มีตั้งแต่ผู้อำนวยการเขตนะครับ
ครับครับ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตแล้วก็หัวหน้าฝ่ายสิบฝ่ายพร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการนั่นหมายว่าเราใช้บุคลากรของเราทั้งตั้งแต่ท่านผู้ว่าลงมาจนถึงสกจนถึง
ครับ
ข้าราชการลูกจ้างเนี่ยประมาณแสนคนในการขับเคลื่อนดูแลประชาชนในกรุงเทพมหานครซึ่งมีอยู่ประมาณทั้งประชากร
อ๋อฮะ ครับ
หลักและประชากรแฝงประมาณสิบเอ็ดล้านคน
สิบเอ็ดล้านคนนะฮะ
ครับเราใช้
ครับ
กำลังพลประมาณหนึ่งแสนคนครับ
ครับนะนั่นคือวิธีการแนวทางนะครับหลายปัญหาที่ผ่านมานั้นก็ผมก็เห็นกรุงเทพมหานครก็ก็มีความทุ่มเทนะฮะโดยเฉพาะโครงการที่ท่านเองนั่งเป็นประธานด้วยเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ
เรามีการทำงานเชิงรุกแล้วก็ไปประสาน คนในชุมชนคนในพื้นที่
ครับ
แล้วเสียงตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ดีครับคืออย่างนี้ครับเอ่ออย่างที่ท่านบอกฮะเราเราเน้นเชิงรุกมากกว่าเราเน้นการป้องกันนะมากกว่าการแก้ไข
ครับ ครับ
เว้นแต่เราป้องกันไม่ได้แล้วนะถึงมาแก้ไขเพราะเราจะไป รณรงค์เขาในเรื่องของเอ่อหลักพื้นฐานนะฮะ
ครับ
กินร้อนช้อนกลางนะฮะล้างมือนะครับ
ครับ
social distancing นะครับพื้นที่ไหนที่อาโคจรหรือเสี่ยงต่อที่จะเป็นโควิดก็อย่าไปนะครับ
อืม
เราพยายามทำเต็มที่
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเราก็ เนื่องจากเรามีโรงเรียน
ครับ
ในสังกัดของเทพมหานครเรา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน
อ๋อฮะ
เรามีบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะประมาณ สามแสน คน
อ๋อครับ
ในใน สามแสน คนก็เป็นคณาจารย์ประมาณสักแสนหมื่นห้าหมื่นห้าพันที่เหลือเป็นนักเรียนเนี่ยประมาณ
ครับ
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน คนนั่นหมายความว่าเรามีอีก
ครับ
สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ครอบครัว
อืม
ในขับเคลื่อนนั้นในแต่ละโรงเรียนเราก็จะใส่เรื่ององค์ความรู้
ครับ
ในเรื่องการป้องกันเรื่องโควิด
ครับ
รวมทั้งเรื่องอื่นเข้าไปเพราะฉะนั้นเขานักเรียนเมื่อกลับไปบ้านเขาก็จะไปสื่อสารกับผู้ปกครองรวมทั้งเพื่อนบ้านด้วยให้เข้าใจว่าในการปรับตัวที่เราเรียกว่า
อ่าฮะ
new normal เนี่ยต้องทำอย่างไรเพราะฉะนั้นในเมื่อ
อ๋อครับครับ
เราสื่อสารกับประชาชนส่วนใหญ่ของกรุงเทพมหานครให้เข้าใจใน วิธีการป้องกันแล้วเนี่ย
ครับ
ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นว่า
อ๋อฮะ
ต้องภูมิใจว่าทางรัฐบาลไทยตอนนี้ในมิติของโควิดเนี่ยเรา เราบริหารสถานการณ์ได้ดีอันดับสองของโลก
อ๋อฮะฮะ
นะครับ และเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย
เอเชีย
เพราะเรา เพราะรัฐบาลรวมทั้งกทมเนี่ยต้องเอาเอาความแข็งแกร่งของของเรื่องโควิดเนี่ยเรื่องสาธารณสุขเนี่ย
อืม ครับ
ในการขับเคลื่อนประเทศในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปครับ
ครับครับในวันนี้ที่ผ่านมาหลายๆโครงการที่ท่านลงพื้นที่พร้อมกับคณะเนี่ยก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
ครับ ครับ ดีครับ
นะพี่น้องประชาชนอบอุ่นขึ้น
ครับ ครับครับ
นะฮะ
ครับ
เสียงสะท้อนเป็นไงฮะอย่างเช่นกรณีที่ ผ่านทางถึงกรุงเทพมหานคร
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายปัญหาทาง ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ปัญหาค่อนข้างหนักนะฮะหลายเรื่องนะโดยเฉพาะปัญหาที่คุ้นชินกันเช่นฝนตกรถติดน้ำท่วมน้ำรอระบายอันนี้รวมทั้งหมดไหมฮะอยู่ในการแก้ไขปัญหาในกระบวนการทั้งหมดในใน
ครับครับ ครับ ครับครับครับ ครับ ทั้งหมดฮะคือเวลาแก้ไขเนี่ยศูนย์เนี่ยจะจะบูรณาการแบบองค์รวมฮะ
ครับ
เราเรียกว่าบูรณาการแบบองค์รวมโดยยึดพื้นที่เป็นหลักก็คือพื้นที่เราก็แบ่งเป็นห้าสิบเขตใช่ไหมฮะและเขตก็จะดูทุกมิติแต่ไม่ว่าจะเป็นมิติเรื่องโควิดมิติเรื่องคุณภาพชีวิตมิติเรื่องเศรษฐกิจอยากแต่อยากจะเรียนอย่างนี้ครับ
ครับ อ๋อฮะฮะ ครับ อืม ครับ
ตอนนี้สิ่งที่อยากจะสะท้อนไปยังรัฐบาลก็คือว่า
ครับ
เรื่องเศรษฐกิจ
อ๋อฮะ
ครับ ตอนนี้เราเรารัฐบาลเนี่ยบริหารโควิดได้ดีดีมากแหละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่ประชาชนในกรุงเทพและต่างจังหวัดเขาเขารอคอยเนี่ย
อืม
ก็คือทำไมจะขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจทำไมให้ เอ่อเขามีรายได้ให้มีอาชีพ
อืม ครับ
อย่างที่ทราบว่าตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวคือเรา เราคนตกงานเยอะมาก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราจะทำไงกับคนที่ตกงานทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเขาให้เขามีงานทำหรือให้เขามีรายได้อันนี้คือสิ่งที่ผมว่ารัฐบาลจะต้องเอามามาทำ
ครับ อืม หมายถึงไปเสนอวิธีคิด
วิธีคิดครับวิธีคิด
วิธีคิดนะฮะก็หลายคนก็ฝากเรื่องวิธีคิดเกี่ยวกับเงินเดือนค่าจ้าง
ครับ ครับผม
แรงงานขั้นต่ำเนี่ย
ครับครับ
มันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับครับครับ
นะฮะถ้าสมมติว่าเราอาจจะเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะแล้วก็จ้างได้สองคน
ครับ
มันก็น่าจะดีนะท่าน
ครับ
นะฮะ
ก็อย่างเงี้ยก็คือมันมันมันคงมีหลายวิธีนะฮะ
ครับ
แต่สิ่งที่ที่เราอยากคิดก็คือว่า
อือฮึ
ทำไมหนึ่งคนไม่ตกงานก่อน
ครับ
อันดับแรกก่อนนะเพื่อป้องกันก่อนเพราะฉะนั้น
ฮะฮะ
ทางกระทรวงแรงงานอาจจะคุยกับนายจ้างว่า
ครับ
อย่าได้เอาคน
อืม
อาจจะลดเงินเดือนลงมาอย่างที่ท่านบอก
ครับ
เคยมีเงินเดือนอยู่สองหมื่นสมมุติอาจจะเหลือสักหมื่นหนึ่งแต่ว่าเขาเขายัง
ครับ เขาได้ทำงาน
ดำรงอยู่
ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าจากสองหมื่นแล้วไม่จ้างเลยมันศูนย์เลยนะท่านซึ่งมันโอ้มันมันใจหายเนาะเพราะฉะนั้นนั่นคืออย่าให้ตกงานสองสมมติว่าด้วยประการใดคนมันตกงานด้วยประการใด
หายไปเลย อ่าความเครียดด้วยนะฮะ มันเครียด ครับ
ก็ต้องเอามาผมว่ามันต้องขึ้นทะเบียนกันอะเอ็กซเรย์กันเลยว่า
อือฮึ ครับ
แต่ละเขตห้าสิบเขต
ครับ
แต่ละอำเภอในแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอมาตั้งเลยว่ามีใครตกงานอะไรบ้าง
ในส่วนของกรุงเทพมหานคร
และใครจะทำอะไรจะทำอะไรเขาได้มีงานทำ
ครับ ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะท่านครับมีศูนย์ส่งเสริมมากมาย
มีมีครับ
ในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการทำงานหรือการส่งเสริมตลาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งผมก็เห็นอยู่นะฮะ
มีครับมีครับมีครับ ครับมี มีครับ ครับ
ในส่วนของศูนย์เนี่ยเรามีการประสาน
ครับ
และก็ทำงานเชิงรุกกันอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้เนื่องจากเรามี <coughs> เขตการปกครองนะห้าสิบเขต
ครับ
ในแต่ละเขตก็จะมีศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะครับ
อ๋อฮะฮะฮะ
ในระดับ
ครับ
ส่วนกลางก็มีสำนักพัฒนาชุมชนในการขับเคลื่อน
ครับอืม
แต่สิ่งที่ทางคณะกรรมการวิสามัญเรื่อง Smart City คิดก็คือว่า ต่อไปเราต้องเชิงรุก
อืม
ก็คือ ทำตามหลักยุทธศาสตร์พระราชทานของรัชกาลที่เก้าเรื่องบวรก็คือ
อ๋อครับยังไง
บ้านวัดโรงเรียน
อ๋อฮะฮะ
แต่เราขยายความของรอเรือมากจากโรงเรียนเนี่ยมากกว่าโรงเรียนก็คือเป็นราชการด้วย
ครับ อ๋อฮะ
นั่นหมายความว่าในห้าสิบเขตเนี่ยเราเราควรจะต้องมีศูนย์เราเรียกว่าศูนย์ปันสุขแล้วกัน
ครับ
ผมเรากำลังคิดว่าเราต่อไปเราจะมีสร้างเขาเรียกว่าศูนย์ปันสุขเพลสแล้วกัน
ครับ
ในวัด
อ๋อ
นะซึ่งเรามีจะนำร่องในห้าสิบเขตเขตละวัด
ฮะ ครับ
หรือในหนึ่งร้อยแปดสิบแขวง
อืม
แขวงละแขวงละแขวงละที่แขวงละวัด
ครับ
นั่นหมายความว่าเราจะมีหนึ่งร้อยแปดสิบศูนย์ในการที่จะขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาความยากจนรวมทั้ง
ครับ
ปัญหาอื่นๆของพี่น้องประชาชนเนี่ยแบบแบบเสร็จแล้วก็ครบวงจร
อ๋อฮะฮะฮะ
เมื่อเรามีพื้นที่แล้วเนี่ยเพราะทุกกระทรวงกรมต่างๆก็ เอางบประมาณส่งเข้าไปเอาคนใส่เข้าไปเพราะปัญหาของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพเองและต่างจังหวัดก็
ครับ ครับ ครับครับ
จะรับการแก้ไขที่ต้นทาง
ครับ ที่ต้นทางนะครับทุกท่านครับผมกำลังพูดคุยอยู่กับท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งของท่านก็คือประธานคณะกรรมการวิสามัญศึกษาแนวทางการปฏิบัติการให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็น
ครับ
Smart City ครับท่านพลตำรวจตรีประสพโชค พร้อมมูลแน่นอนนะคำว่า Smart City ท่านครับเราได้ยินกันมากเราจะทำกรุงเทพให้มันเป็นศูนย์กลางของโลกนะซึ่งเราก็มีความฝันอย่างนั้นนะครับแต่แลแลดูว่าหลายปัญหาในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นก็หนักโขอยู่พอสมควรเหมือนกันท่านมีแนวทางที่จะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ฮะ ครับ ครับครับ หนักครับหนัก
Smart City กรุงเทพอย่างไรฮะ
ครับก่อนอื่นต้องต้องเรียนท่านพี่น้องประชาชนว่าเรื่อง Smart City เนี่ยมันพูดถึงเจ็ดเรื่องด้วยกันนะครับ
ครับ
เรื่องแรกก็คือเรื่อง Smart People
โอ้ฮะ
ก็คือเรื่องสุขภาพ
ฮะ
สอง Smart Living เรื่องอาชีพ
ครับ
สามก็ Smart อันนี้สำคัญมาก Smart Economy เรื่องเศรษฐกิจทำไมจะให้มีเศรษฐกิจที่ดี
ฮะ ครับ
สี่ก็เรื่องแก้ไขปัญหาเรื่องจราจรเรื่อง Mobility
ครับ อือฮึ
เรื่องที่ห้าก็เรื่องเกี่ยวกับ Smart Energy เรื่องพลังงาน
ครับ
ทำไมจะใช้พลังงานสะอาดแล้วก็ประหยัดด้วย
ครับ
อันที่หกก็ Smart เรื่อง Environment ก็เรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดี
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอากาศในน้ำน้ำเสียบนบกขยะกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ
สุดท้ายก็เป็น Smart Governance ก็คือการบริหารจัดการที่ดีเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
<coughs> ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเองไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารกทมเองต้องคำนึงถึงผมว่าตอนนี้ณตอนนี้นะต้องขับเคลื่อนผมว่าอย่างน้อยสี่อย่างที่เป็นจุดแข็งของประเทศไทย
สี่อย่างนะฮะหมายถึงว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ฮะ
ในภาพรวมของเราคือหนึ่งเรื่องเกษตรนะเดี๋ยวเราฟังว่าเกษตรต้องขับเคลื่อนอะไรบ้าง
โอ้ ครับ
เรื่องเกษตรเรื่องอาหารเนี่ย
อืม
<coughs> ครัวไทยสู่ครัวโลกต้องออกแล้วต้องปังแล้วไม่ใช่เป็นแค่วาทกรรมถูกไหม
ครับ ฮะฮะฮะ
เพราะฉะนั้นในในต่างประเทศเขาเขามีปัญหาเรื่องอาหารเราส่งอาหารขายทั้งโลกเลยจังหวะนี้เลยครับ
ครับ จังหวะนี้เลยใช่ไหมฮะ ครับ
เรื่องที่สามก็เรื่องของสาธารณสุขเราแข็งแรงมากนะครับ
ครับ อืม ครับ
เราต้องอันสุดท้ายก็คือเรื่อง การท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นประเทศไทยผมว่าณตอนนี้ต้องรีบเปิดประเทศ
ครับ สี่เรื่อง
เพราะฉะนั้นลำพังไทยเที่ยวไทยมันมันก็ดีระดับหนึ่งอะแต่มันยังไม่พอเพราะมันต้องเปิดประเทศแต่ว่า
ครับ
ในข้อหนึ่งที่ต้องคำนึงก็เปิดประเทศแล้วเนี่ยต้องปลอดภัยจากโควิดด้วย
ฮะฮะ
เพราะต้องมีเขาเรียกว่าทูต้องมีเครื่องมือที่ดีเข้ามาซึ่ง
ครับ
ตอนนี้ในคณะของเราก็เรามีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับไม่ไม่ใช่เครื่องมือตัวหนึ่งเป็นระบบแล้วกัน
อืม ครับ ครับ
แล้วว่าเรียกเราเรียกว่าการ smart โควิดการบริหารการโควิดแล้วกันก็คือว่าแทนที่จะ
ครับ ครับ
state quarantine สิบสี่วันเนี่ย
ครับ
นักท่องเที่ยวนักธุรกิจเขาเขาไม่มามันมันมันนานมันยาวไป
เข้ามามันยาวไปมันนานไปครับ
แต่ถ้าใช้ระบบของเราเราแค่เราสี่วันนี่
ทำยังไงครับท่าน
สี่วันเราเราเรียกว่า villa quarantine ด้วย
อ๋อ
นั่นหมายว่าเราจะมีเครื่องมือหนึ่งซึ่งแม่นยำมาก
ครับ
สามารถไม่เกินสี่วันเราสามารถตรวจได้เลยว่าคนนี้มีเชื้อและมีเชื้อ นะ
อ๋อ
แล้วระหว่างที่เขามาพักสี่วันเนี่ยเราให้เขาเลือกเลยว่าเขาจะพักโรงแรมระดับห้าดาวหกดาวสี่ดาวนั่นหมายว่า
ครับ ครับ
มันก็จะไปช่วยขับเคลื่อนการท่องเที่ยวด้วยว่าตอนณตอนนี้พวกเจ้าของใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นหกดาวห้าดาวเหนื่อยนะฮะเพราะว่า
ครับ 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 ครับ
คนนักท่องเที่ยวไม่เข้ามา
แหมท่านฮะน่าเรื่องน่าสนใจมากแล้วแล้วผมเชื่อว่าเรื่องที่ท่านได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้หลายคนอยากฟังนะครับน่าเสียดายมากเวลาของเราน้อยไปนิดนึง
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับไม่เป็นไรครับไว้โอกาสหน้าได้
นะท่านฮะทิ้งท้ายนิดนึงกับพี่น้องประชาชน
ครับ
ความหวังที่จะให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นเมือง
ครับ
ศูนย์กลางไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะเรื่องของสุขภาพซึ่งตอนนี้เราก็โดดเด่นมากนะครับอยากให้ท่านฝากพี่น้องประชาชนสักนิดนึงครับ
ครับครับ ก็ก็เรียนพี่น้องประชาชนครับทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะก็ขอให้มั่นใจในรัฐบาลและก็ผู้บริหารของกรุงเทพมหานครว่าเรากำลังจะขับเคลื่อน เศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดครับโดย ทางผมเองและคณะรวมทั้งข้าราชการทุกฝ่ายเนี่ยก็จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างพี่น้องประชาชนกับทางรัฐบาลนะครับเพื่อให้ประเทศเรากลับมาสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแบบเป็นรูปธรรมและรวดเร็วต่อไปครับ
ครับ ครับนะฮะนั่นก็คือซุ้มเสียงของผู้บริหารประเทศ ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและก็ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการปฏิบัติการให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็น Smart City ตามที่ท่านได้นำเรียนนะครับ